อีสานนัวสวัสดีจ้า มื้อนี้เฮ็ดซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บกินค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ อ่า บ่ได้ตำเด้อค่ะมื้อนี้ เฮ็ดใส่กะละมังไปเลยค่ะพี่น้อง ปรุงแบบเร่งด่วนค่ะ อันนี้สิเอาหน่อไม้ไปอูใส่หม้อก่อนเด้อค่ะ หน่อไม้ที่เห็นน่ะคือหน่อไม้ เอ่อ เอามาเผาค่ะ เผาแล้วก็ซอยเป็นเส้นเส้น เอาไปนึ่ง แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะพี่น้อง เก็บไว้กินได้โดนค่ะ เวลาเราสิเอามาซุปก็ค่อยออกมาทีละก้อนก็ได้ค่ะ เป็นการถนอมอาหารค่ะพี่น้อง ช่วงที่ผ่านมาหน่อไม้มันหลายค่ะ อันนี้ก็เอามาอูค่ะ อูใส่น้ำยานาง ใส่ปลาร้า ใส่เกลือเด้อจ้า ต้มให้น้ำยานางสุกแล้วค่ะพี่น้อง สิใส่ผักกะแยงลงไปนำเด้อค่ะ ให้มันหอมค่ะ มื้อนี้จะซุปแบบบ่ได้ครบเครื่องปานใดพี่น้อง ขาดงา ขาดงา ขาดบักถั่วดินค่ะ ถ้าเกิดตำใส่ครกนี่สิมีงาคั่ว ถั่วดินคั่วค่ะ ถั่วดินคั่วแล้วก็ตำ งาก็ตำคือกันค่ะ มันใส่ครบเครื่องมันก็สิหอมค่ะ เมื่อกี้นี้ใส่ใบผัก อั่น กะแยงลงไปเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กะว่าน้ำยานางสุกก็ปิดแก๊สค่ะ พักไว้จักคราวหนึ่งค่ะ เอามาเทใส่กะละมังเตรียมปรุงรสค่ะ ผักก็สิมีผักแพวเด้อจ้า ผักแพว แล้วก็หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชีค่ะ ใบขิงค่ะพี่น้อง ใบผักแป้นก็ใส่นำได้เด้อค่ะ กินกับผักกาดหี่นค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดหี่น ผักกูด ผักกฐินค่ะ ยอดผักกฐินเด้อจ้า ก็ซอยบักพริกแดงใส่นำพี่น้องให้มันมีสีสันค่ะ ขั้นตอนก็คือบีบบักนาวใส่ก่อนค่ะ จะใส่ตอนใดก็ได้ค่ะ แต่ว่าปรุงให้มันครบเนาะค่ะ ใส่บักนาว พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรสค่ะ นี่ค่ะ โรยผงวิเศษค่ะ บางคนเอิ้นว่าผงวิเศษ ผงนัวเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ กะว่าให้มันพอดีเนาะจ้า เพราะว่าตอนที่เราต้มหน่อไม้ใส่น้ำยานางนี่ใส่ปลาร้าเกลือไปแล้วมันก็สิมีความนัวค่ะ อันนี้พริกป่นข้าวคั่วค่ะ โรยให้มันหอมค่ะ จากนั้นก็เอาผักทุกอย่างค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ถ้าไผบ่มักพวกผักแพว ผักแป้น หรือว่าใบขิงบ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง ใส่แต่หอมเปรย์ ต้นหอมผักชีก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีหอมซอยนำค่ะ อีแม่เลามักพวกผักหอมค่ะ ใส่ครบเครื่องเลยค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้เฮ็ดเองซอยเองนี่มันจะเป็นเส้นอ่อนอ่อนค่ะพี่น้อง แฮ่งเผาแล้วเอามาเฮ็ดแฮ่งแซ่บค่ะ นี่จ้า คนให้เข้ากันก็สิได้ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้แบบแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง กินกับผักสดสดค่ะ เอาข้าวเหนียวคุ้ยแซ่บคือเก่าค่ะ นี่จ้า แซ่บแซ่บนัวนัวหอมหอมพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า